ก็จะมาทำฟูลทีม ตามวงล้อเหมือนเดิมว่าไม่รู้จะเอาว่าเหลืออีกแค่3ลีกลาลิก้าเซเรียอาแล้วก็ ลีก เอิงนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ลีกไหนครับ เอาจริงๆแต่ตอนเนี้ย วันหนึ่งค้าง ครับหายค้างแล้วเอาจริงเนี่ยไอ้ลาลิก้าไม่ก็เซเรียอาผมมีนักเตะค่อนข้างเยอะนะ มาดูกันครับว่าผมจะสามารถได้ตามที่หวังได้หรือเปล่า มี2อันที่อยากได้มันจะไปออกลีกเอิงนะมันก็ไม่มีทางหรอกบอกเลย เซียเรียเซ เรียอาและไอคลิปต่อไปเราก็จะต้องมาลุ้นกัน2อันนี้นะครับซึ่งผมก็อยากลองสุ่มเล่นดูนะว่ามันจะออกได้ในอะไรไม่เอาแล้วไม่ดูแล้ว มาครับเราได้เซเรียอาอิตาลีนะก่อนอื่นเข้ามาก็ค้างก่อนเลย ค้างก่อน ซึ่งมันก็ ตรงปกพอดีเป๊ะนะที่แบบมันลีกแรกลีกล่าสุดที่เข้ามานะและนี่คือเรานักเตะในสองคนนะในอันนี้มีสามนี่ทีมอะไรวะ3คนนะ3คนครับ3คน แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนี่3คนครับ ลิเลียนตูรามอย่างเงี้ยลิเลียนตูรามก็เคยเล่นนะครับไม่รู้เคยเล่นเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงครับฟาเตเรสฟาเตซี่เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวอันนี้ไม่เคย ลองบอก มาครับ ซึ่งก็เดี๋ยว มี ฟาเตซี่เม็ดม่วง คายวอลเกอร์นี่ RB ลงไปเลย เปอร์ลิสิกนี่เรามีอยู่ในทีมแล้วนะครับ เบบไม่ได้เลยไปพี่เข้าแล้วเหรอวะ แล้วก็ดูเหมือนจะมีอีกคนนึงนะบิสเซกเดี๋ยวลงไปก่อน นาโปลีเดี๋ยวมีอาโปลีด้วยข้างบน เหมือนจะเห็นนาโปลีหนึ่งคนนะครับ แต่ดูก่อนว่า มีจริงหรือเปล่านะ น่าจะมีจริงๆนะครับนี่ไงโรบัตก้านี่นาโปลีลืมแล้วว่านาโปลีอยู่ลีกไหนเนี่ย แล้วก็ โปรตุเกสนะ นี่ครับ ว่า ST เนี่ย เพราะฉะนั้นก็จับไปยืน RB ได้แหละมั้งแล้วก็ ทีมท็อป ในลีกหนึ่ง ดูเหมือนจะ ไม่มีอะไรครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเหล่าวิหน้ากับกาครบแล้ว หลังขาด3ครับ เกินป่ะ หลังขาด3ครับ โอ้ หลังขาด3ครับ CB and LB แล้วก็ NGK เฮ้ย โอ้ ซึ่งจะมีเยอะนะเพราะอินเตอร์เนี่ยเน้นกล่องอะไรลืมกดอย่างเช่นมาลดินี่แต่ไม่ได้เลียนตุลาม ไปออกเฉย แล้วเราไปดูลิเลียนทูรามแป๊บหนึ่งครับ ครับเราจะมาถาม ลิเลียนตุลามเคยอยู่ทีมอินเตอร์มิลานเธออยู่ในอิตาลีหรือไม่ เคยอยู่ในไม่หนึ่ง เคยอยู่ในลีกอิตาลีหรือเปล่า ไปหนึ่งครับเดี๋ยวคลิปนี้ใส่บูโน่เหมือนเดิมนะ อย่าลืมนะลืมมันชอบลืมไม่ได้พูด ต่อ เคยอยู่ ลีกอิตาลีหรือเปล่า หรือเปล่านะครับ หรือ เปล่าและนี่คือคำตอบ นั่นเคยลามเคยเลียนตุลามเคยอยู่อิตาลีหรือเปล่า อันนี้คือคำตอบครับเลียนตุลามเคยอยู่ปาม่ายูเวนตุสโอ้โหโอ้ my god แปลว่าเราก็ลดไปหนึ่งตำแหน่งนะครับลดไปหนึ่งตำแหน่งแล้วนะครับเดี๋ยวไปหนึ่งโรลองบองโรลองบอง โรลองบองเคยอยู่ในอิตาลีเปล่านะครับ บองเคยอยู่ในอิตาลีหรือเปล่านะครับ เคยอยู่ในอิตาลีหรือเปล่า ลี อิตาลี หรือเปล่า และนี่คือคำตอบครับ ฮะบองเคยอยู่นี่เราก็ต้องซื้อแค่ GK นะครับ รูรองบองไม่เขียนยังไงวะอันหนึ่งอันหนึ่ง นี่ไงรูรองบอง ลาอูเรนบองคืออะไรวะ เคยอยู่อิตาลีหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อิ ตา หรือเปล่าและนี่คือคำตอบยังยังยังหรือเปล่าและนี่คือคำตอบครับ โผล่มารอสักครู่ก่อน นาโปลีกับอินเตอร์มิลาน รอดครับเพราะฉะนั้นเราก็ คือแค่ GK อย่างเดียวนะตอนนี้ เอาเกมค้างครับ เกมค้างครับรอแป๊บรอแป๊บ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดเอา ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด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  และนี่ คือมิดดีมาก่อนนะดีจริงดีผมใช้เล่นแต้มแรกก็ดีกว่าไหม แต่ผมจะเรียกเป็นไม้เมยองร่างนี้ดีกว่านะครับ ว่ามันไม่มีคนขายอะ เราจะเรียกเป็นยานซัมเมอร์นะส่วนสูงคือพุทธกเทศนะ ยันซัมเมอร์นี่ ไม่ยองดีกว่าไหม ส่วนสูงพี่แกคือเยอะกว่าครับ น้อยกับ It's very good อันนี้ครับ390 1ตัว และ430อีก1 2 3 4ตัว กดเพลินครับ กดไปมั่วๆเลยอ่ะ4คนได้แล้ว อีกหนึ่งคนนะมันจะมีให้1ไป ซื้อไป3คน เงินเหลือ20 ล้านนะครับ เอ้า ไม่ปล่อยแล้วเหรอวะ มา เดี๋ยวเราจะมาตีบวก โกของเรากันนะครับโดยการตีบวกกับ รวดเร็วแบบทันใจเพราะเรามี4ตัวนี้ เต็มที่นะอาจจะได้ขึ้นม่วงนะครับ แต้มอัพแต้ม skill ไม่ได้นะครับเพราะจะเอาไปปล่อยอยู่ตลาด ต้องใส่ม่วงต้องหนึ่งตัวครับ จริงม่วงก็ผมก็ชอบใช้สองตัวนะแต่หนึ่งตัวมันไม่ชินเอาก็กดไปเถอะ ไม่ติดตามสูตร ม่วงหนึ่งตัวไม่ติดแต่แดงหนึ่งตัวติดอะไรวะเนี่ย และออกทีมทำไมวะ นี่นะครับคือทีมของเรา ที่เป็นฟูลทีม อีอิตาลีนะครับอันหนึ่ง เราลองมองดูดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรียนตูดำ มันมีตำแหน่งรองไหมอะ และนี่คือตำแหน่งรองของเงินตำแหน่งยืนซีบีได้โหแล้ววะเนี่ยใจหมด และเราจะเอาทีมนี้ไปลุยกับผู้แข่งหนึ่งกันนะครับและถ้าผมไม่สามารถเอาชนะได้เอา LB ตายแล้วไง LB ไป นั่นเองครับฟูลทีมบุนเดสลีกาเอาอะไรอะ ซีเรียอานะครับแล้วเราจะไปดูกับคู่แข่งหนึ่งนะและถ้าผมไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ ผมจะต้อง ลบนักเตะตามประตูที่โดนยิงในถาม เกมนี้นะครับว่า ใครตึงที่สุดในนี้นะ ซึ่งก่อนอื่นเลยถ้าเรามันเรื่องลีกไม่ได้ใช่ไหม เราก็จะเอาเป็น อันนั้นแทนนะครับ ประเทศแทนนะ ซูเปอร์ลีกามันไม่มีประเทศเหรอวะ ยูโรอะยูโร นี่นานาชาติ แล้วก็ นี่ครับ ฟูอิตาลีก็ขอลีกอิตาลีไม่ใช่ลีกด้วยประเด็นเพื่อเหมือนเดิมนะครับเราจะไปแข่ง กับผู้แข่งในโหมด unrank นะ ถ้าลง rank หมดเลย อย่างต่ำ30นี่ รูป3คน นี่นะครับ unrank เป็นที่แบบว่า ตอนนั้นถ้าลง rank ผมกำลังลุ้นขึ้น World Class ไงถ้าร้อยมันได้ขึ้นแชมเปี้ยนก่อน ค่อย และนี่ครับคู่แข่งเรา798ต้องเป็น789หรอ รี คือคลิปนะครับพูด คู่ต่อสู้คนแรกและคนเดียวในคลิปของเราในคลิปนี้นะครับ แล้วถ้วยก็น้อยกว่าซะด้วยตายแล้วถ้าแพ้นี่น่าอายขายขี้หน้าครับ คำศัพท์ จากน้องป.2 และนี่คือ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เกินไปเปล่าวะ แกเรตเบล เป็นส้มเทน30ผมว่าคลิปนี้จะต้องต่อบอลหรือไม่ก็ให้เปอริสิกเป็นผู้แบกได้สายตอกนะอองลีเนี่ย แข่งเหมือนจะขึ้นเกมที่วิเอร่าแล้วมาฮองอองดีคู่แข่งนี่สายต่อบอลนะต่อบอลทำไมไม่รู้เฮ้ย ตุลามไม่อยู่แล้วไม่อย่าไม่ออกโอเคไหมเมยองอย่างโหดอย่างเทพ โรเบิร์ตกะ ค่อยๆเคาะค่อยๆต่อบอลหาช่องครับ หนึ่งจังหวะก่อน รอคนเติมให้มันเยอะๆ แล้วก็นี่ไงแทงช่องเอ้า ไม่นิ่งออกขวาก่อนเอาขวาก่อน เหมือนกับโรเบโตคาร์ลอสหลบสวยฟาเตซี่เอ้ยเกือบไปแล้ว เมื่อกี้จะล็อกหนีไว้เมื่อกี้ลืมสับวิ่งครับ แล้วคู่แข่งจะเล่นจังหวะเดียวหรอจะเล่นจังหวะเดียวหรอ โดนล็อกหนึ่งทีป่ะวอลเกอร์เอ้ยฟาเตซี่ นี่ไงตอกหนีเอ้าวอลเกอร์นี่ เรียนเชงได้ปะเรียนเชงได้ครับแต่ไม่มันไม่ดีอ่ะ เอาขวาลงโดยเปอร์ลีซิกเอ้ยดอน เกิน ว่าต้องขึ้นเกมที่เปอร์ลิซิกครับให้เปอร์ลิซิกเลี้ยง ตัวเดียวแบกมันจะไม่ค่อยตึงอะไร ขอโดนลูกเดียวเหอะพอ ลูกเดียวพอครับ โดนเดียวลูกเดียวแล้วก็ค้างครับ แต่ว่าอย่างน้อยตุลาไม่แย่งได้นะ แล้ว โรเบิร์ตก้า หนีก่อน ตอกหนีเอา ไป ไปสิกเลนเชงวะเลนเชงหนึ่งที จ่ายดิหุ้ย เดี๋ยวทุ่ม จบแรกเลยวะเร็วจัด ขอแค่เราไม่เสียประตูเราก็ไม่ต้องลบนักเตะนะครับ แล้วนี่มาติเนสเล่นเชงเบ้าเล่นเชงหนีหนึ่ง เกี่ยวกับคู่แข่งยังมีสติครับ โรนัลโดอาร์ไน แกเรตเบลเวล่า มาเตอุสคุนย่าโอเค จบมาเตอุสคุนย่า นะครับ เราได้เริ่มก่อนนะครับซึ่งลองวันนี้ก็ไม่มีนะ เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ยสวย ค้าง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  แหลกแหลกแหลกนิดนึง มานิดนะ ไปสิกเลนเช็งหนีเฮ้ยไม่ทันไม่ทันเอาเร็วกว่าบ้าโอเคได้ เสียฟาว ได้อะไรวะ ได้ฝั่งเตะฟรี โอ้ยโรเบโตคาร์ลอสอย่างเร็วอะโรเบโตคาร์ลอสเร็วจัดโรเบโตคาร์ลอสเกินเปล่าเกินเปล่าโรเบโตคาร์ลอสเกินเปล่าเกินเปล่าก็อะไรอะไร power shot ปะอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกูมาไม่ทันโอ้ยอะไรเฮ้ยเทสิบกยิงเหรอวะเททำไมเทน้อยจัง ขอหนึ่งคนก็ยังดีแล้วหนึ่งคนนั้นผมขออย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่ราวตาโรมาติเนสหรือเพอร์ลิซิกถ้าเป็นราตาโรมาติเนส นะผมก็คิดว่าไม่ใช่กายวอลเกอร์ว่ากายวอลเกอร์เพิ่งย้ายมาน่าจะเป็นโลลองบองกับลิเลียนตูลามากกว่านะครับเพราะว่ามันต้องเป็นไอคอนแน่นอนแล้วช่องนี้มีปั่นเลยปะปั่นซ้ายสี่ เฮ้ย ขอโดนลูกเดียวเถอะโดนลูกเดียวก็ได้ อย่าไปสองเลย เฮ้ยโอ้โหไปคืนทำไมวะนะ เบลไม่เลี้ยงวะเมื่อกี้ เดี๋ยวอองลีสายตอกครับอองลีสายตอกอองลีไม่ตอกอะเมื่อกี้ ตูลามอย่างแข็งเฮ้ย มาติอุดเหรอมาติอุดไม่มียองตำแหน่งอย่างดียิงตำแหน่งโคตรโหดโคตรเทพ โคตรกว่าเดเกอา พิษบีดอีก เคยซื้อมาเล่นแล้ว แต่สุดท้ายก็โดนลูซิโอมงไปก่อน ว้ายเม็ดส้มสิด้วยนะ ทำไงได้อะ ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก โดน2อันนี้-2เหมือนคลิปที่แล้ว แต่ถ้าเรายิงได้1ลูกนะครับเราก็โดนลบแค่1นะเพราะ ประตูได้เสียไงอ๋อ อุ้ย วอลเกอร์ว่ะ ขอโดนแค่2พอขอโดนแค่2เบลอย่างเร็วนะเบลอย่างเร็วแล้ววิ่งออกทำไม ตัดในป่ะอุ้ยไม่ฟาวครับ จุดโทษตายแล้ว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 ต้องยิงกลาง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 คู่แข่งยิงกลางแน่นอนคู่แข่งยิง อ้าว ชมทำไมวะ ชมทำไมสแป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 มเฮ้ยคลิปนี้โดน-3อะไรวะเนี่ย เอายิงสักหนึ่งลูกก็ได้นะ ไม้ไม่ยังนี่คือขาตายครับ ขาความอิสบาราฮัมเลย นี่ไง ช่องนี้มีเดี๋ยวชิงหนึ่งทีก่อนที่จะ จ่าย ดีนาตาเล่ป่ะไม่รู้แต่กายวอลเกอร์อะ เอาหนึ่งลูกก็ได้ป่ะหนึ่งลูกก็ยังดีป่ะ ไม่ปิดนะเอา โอเคจบเกมมาดู3ลูกก็ยังพอดีว้าย พอดีอะไรแล้วโดนเยอะ จะตายแล้วเนี่ย แล้วเราจะต้องกลับไปดูทีมของเรานะครับแล้วหนึ่ง กดตรงนี้เลยมันไม่ง่ายกันหรอวะ อย่างน้อยก็ไม่โดนลบนะครับแต่ว่า โดนลบไม่ได้ไม่โดนลบโดนแหละจะแพ้คิวศูนย์ก็โดนหมดแหละ แล้วนะครับจะต้องแคปหน้าจอไปนะซึ่งคลิปนี้ก็จะไม่มีการเอาตัวกากนะ จะโดนที่จะโดนลบอะไรนะเราจะให้มันลบไปเลยนะไม่สนใจแล้วเพราะยังไงเนี่ยสามคนนั้นไม่ใช่แน่นอนว่าลาตาโลมาติ ถ้าโดนลาตาโลจริงๆผมจะเอาสตอยคอฟไปแทนนะครับ ถ้าโดนบริสิตก็เอากาลินชาไปแทน ถ้าโดนไอ104ก็จะเอากาตูโซไปแทนนะครับ ข่าวคิดดีมากนะมาครับ ได้เวลาถาม ใครตึงสุดในนี้นะครับ ไม่เอา OVR เอาในชีวิตจริงนะอย่างนี้ดีกว่า และนี่นะครับ ก็คือ อ่ะฮะ อ๋อ เรียงรูปครับ รูปนี้นะฮะ สุดในรูปเอาดีกว่า และนี่นะครับคือคำตอบ และก็ไม่เอา OVR เป็นอะไรไหนชอบเอา OVR กันจังเลยเนาะ ลาวตาโล่ไหมเมยองเอาเหอะ 3 คนแรกเนี่ยไปเลย อย่างที่บอกนะครับลาวตาโล่มาติเนสแทนด้วยสตอยคอฟและปูลิซิกแทนด้วยกาลินชา ไม้เมยองก็ไปเหอะคนเดียวอะ เอ้ยกะจะขายซะหน่อย พวกบงบองอะไร ไม่มาเลยหรือไงฮะ ถามจริง มีแต้มทีมไหมวะ ดูแป๊บเดียว ผมจะไม่เทรนซาก้านะครับ เพราะว่าตอนนี้แต้มผมเนี่ยเกือบที่จะแลกซาก้าร่าง พรีเมียร์ลีกได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะไปเทรนให้กับ ลีวาน เพริซิกคริสเตียนเพริซิกลีวานเพริซิกมาไงวะ และ แบบหนึ่ง นี่นะครับคือ เราโอ้ my god it's a god เอ้ามันจะเทรนเต็มเลยเหรอวะกาลินชาแอนด์สตอยคอฟ แล้วไม้เมยองอ่ะลืมเฉยเลย ไม้เมยองก็เกือบรอดแต่ว่าท้ายก็ไม่รอดครับ 1,200 เลยวะ นี่ครับเทรน13และในคลิปนี้ก็จบไปด้วยสภาพนี้นะครับ ไม่หวังอะไรมาก ขอแค่จิ้มติดตามหน่อยเถอะ ไม่ต้องมีเกียรติมากหรอกไอ้การแค่จิ้มกดน่ะ เออจิ้มจิ้มมันเถอะ จิ้มไลค์ด้วย ฝากสอง